ก็วันนี้วันจริงนะครับ รู้สึกยังไงครับในวันที่ 18 วันกองทัพไทยจะได้มาร่วมสวนสนามครับ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
โอเคเป็นไงบ้างครับ วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับเต็มที่ครับ
โอเค
พูดอะไรครับ
เป็นไงบ้างวันนี้วันจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเขินนิดหน่อยครับ จะได้ออกทีวีครับ
ติดตามที่ไหนครับ
ตามได้ที่ช่อง 5 ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องครูน้อยครับ
โอเคครับเจอกันนะครับ โอเค ครับ เป็นไงครับ วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ วันจริงแล้ว
พร้อมครับ
แม่ง
กองพันราชสีห์ครับ
ครับกำลังแต่งตัวนะครับกำลังทำการแต่งตัวนะ ไงบ้างวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับเต็มที่วันจริงนะครับ วันจริงแล้ว
ถามความรู้สึกเลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เต็มที่ครับสนุกครับ
เป็นไงครับครูกุ้งครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมไหมครับ
รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ดีไม่ดีเลิกครับ ปีนี้
นะครับพร้อมไหมครับวันนี้วันจริงแล้ว
พร้อมครับ
เป็นไงครับ พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
เป็นไงบ้าง
พร้อมครับสู้ๆครับ
นี่ครับ ครูเท่งเราว่าพร้อมไหมครับ
สบายครับ
สบายครับ
วันนี้
ต้องแบบว่าจบสวนสนามนี้ต้องหมดค่าครีมไปเยอะไหมครับเนี่ย
ชิวๆครับ ต้องเยอะแน่เลยครับ ดูแล้ว
ดูแล้วนะ
ครับผม
น่าจะค่าครีมเยอะอยู่ ครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียมพร้อมนะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
นี่ไฟแช็กวะ นี่ไฟแช็กวะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
อ๋ออันนี้ท่าอะไรครับเนี่ย เอาหน่อยครับ กันน้องยูวีใช่ไหมครับ กันน้องยูวีหน่อย พร้อมไหมครับ พร้อมเลยกินกล้วยอยู่ อ๋อเติมพลังนะครับ กล้วยหอม ซ้อมใหญ่ อันนี้ซ้อมใหญ่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่ ท้ายแล้ววันจริงแล้วครับวันจริงนะครับ วันนี้วันจริงแล้ว
ออกไว้ที่จะตื่นเต้นครับ
ครับกำลังพลนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับเต็มร้อยครับพร้อมครับ
นี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
100% ครับวันนี้
ไอ้120% 120
ไม่มีลมไม่มีร่วง
โอเค ไม่ล้มนะ เตรียมพร้อมนะครับ คุณเอกพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ1 เดือนที่ซ้อมมาครับ ตัดสินวันนี้
ยอดสุดยอดวันจริงนะครับวันนี้วันจริงนะครับ แต่งตัวแล้วครับแต่งตัวแล้ว อ้าวสำหรับวันนี้ครับกองพันสนามที่8เป็นไงครับวันนี้
พร้อมครับพร้อม
ก็
ที่หนึ่งอยู่ที่พันแปดครับ
ที่หนึ่งอยู่ที่พันแปดพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไอ้คนนี้ไม่รู้ใจพร้อมไหมครับ
เต็มที่ครับวันนี้ก็มาดูได้นะครับที่สถานที่จริงหรือว่าถ้าใครไม่มาดูที่นี่ก็ดูช่อง
ช่องห้า
5 ได้นะครับถ่ายทอดสดกองพันส่วนที่8ครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
ก็เถื่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ สบายมาก
เว้น
งานนี้
สบายมากครับ หงายแล้ว
จานเบียร์เทอร์โบ
เรียบร้อยครับวันนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้แชมป์แน่นอน
ทั้งวันยังได้
สบาย
พร้อมไหมครับเหมือนไม่พร้อมเลย เฮ้ยครูอ้นพร้อมไหมครับวันนี้สุดท้ายแล้ว เยี่ยม ครูสอนพร้อมไหมครับครูสอนพร้อมครับ คุณราเชนครับคุณราเชนพร้อมไหมครับคุณราเชน
พร้อมครับพร้อมครับ พร้อมที่สุดแล้วครับ
พร้อมสุดแล้วโอเคครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับเพื่อไป กระทำพิธีสัตย์ ปฏิญาณตนนะครับ ต่อธงชัยเฉลิมพลนะครับวันนี้นะครับ กองพันสนามที่8พร้อมนะครับพร้อมทุกคนนะครับไม่
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาหลังแถว30 วิ กำลังพลพร้อม กำลังพลในเต็นท์ยืนขึ้นด้วย กองผสม แถว ต ต่อไปจะสั่งติดดาบ กองผสม ติด ดาบ วัด วัด ป๊อก ป๊อก วัด วัด ต่อไปปฏิบัติเฉพาะหมู่เชิญธงนะครับ กองผสม แสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพล ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ กองผสม เงียบ เอา กองผสม ปลดดาบ วัด วัด ป๊อก วัด วัด กองผสม ต่อไปซ้ายหัน6จังหวะและ16จังหวะนะครับ กองผสม ซ้าย หัน
ก็ตอนนี้ก็ จบพิธีนะครับกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลนะครับ เป็นไงครับจบพิธีแล้วเป็นไงครับวันนี้พอใจไหมครับ
ชื่นใจครับ
ไหน
มันจบแล้วครับจอส
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกครับ
โอเคจบแล้วมันจบแล้ว เป็นไงบ้างครับจบพิธีแล้ว
ครับรู้สึกโล่งใจแล้ว
เป็นไง
ก็ดีใจครับ
นี่ครับ เนี่ยครูครับครูเราซึ้งใจจนร้องไห้แล้วเป็นไงครับครูครับ
แดดร้อนครับแดดร้อน ได้ครับได้ครับ
โอเค มองนี้มองนี้
เฮ้ยไปไหน
<laughs> เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
แรงเหลือแรงเหลือ
อ่ะได้เหลือเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยไปไหนนั่งก่อน นั่งก่อน
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ จบแล้วครับ
ครับรู้สึกมีความสุขมากครับ ไม่เหนื่อยเลยครับไม่เหนื่อยเลย
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้จบแล้วรู้สึกยังไงครับ
ที่หนึ่งอย่างเดียวครับ
ครูทิศครับครูทิศว่าไง
สุดยอดครับภูมิใจครับ
อะไรของเรา
ดีใจครับดีใจครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง เดียวครับ จบแล้วนะครับ มาเจอ FC ช่องนายน้อยนะครับ ครับเป็นไง
สุดยอดมากเลยครับ
เป็นไงครับ
อาจจะแชมป์ครับ ว่าแชมป์แน่นอนไม่อ่านแล้วแหละ
โอเคครับ
นี้แล้ว
นี่ครับ FC ตัวหลักของช่องนายน้อยนะครับ สวัสดีครับครูยนต์ครับ วันนี้วันจริงแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ นี่ครับครูยนต์ของเรานะครับท่านหนึ่งสุดยอดนะครับ ตอนนี้กองพันสวนสนามที่8นะครับ ก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านนะครับ นี่ครับเราก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ช่างกล้องเราครับเป็นไงบ้างครับช่างกล้องครับนี่ครับช่างกล้องเราสุดหล่อนะครับสำหรับงานวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ก็ขึ้นรถนะครับขึ้นรถ วันนี้ก็เราทำได้ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดนะครับที่ได้ซักซ้อมมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ คนมีความภาคภูมิใจนะครับ ขึ้นรถนะครับ กลับบ้านครับกลับบ้าน